ท่ามกลางธรรมชาติอันร่มรื่นและอากาศบริสุทธิ์ของตำบลป่าข่า อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก มีชุมชนเล็กๆ ที่ชื่อว่า บ้านทุ่งกระโปรง ชุมชนที่รวมเอาเสน่ห์ของวิถีชีวิตเรียบง่าย และภูมิปัญญาท้องถิ่นมาไว้ด้วยกัน ที่นี่คือชุมชนท่องเที่ยววิถีเกษตร ที่ทุกคนจะได้สัมผัสกับความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ เรียนรู้การทำเกษตรแบบพอเพียง พร้อมทั้งเป็น หมู่บ้าน OTOP Nawatwithi ที่เปี่ยมไปด้วยสินค้าท้องถิ่นที่สะท้อนเอกลักษณ์ของชุมชนได้อย่างลงตัว
สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi บ้านทุ่งกระโปรงหนึ่งในหมู่บ้านท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกเรานะครับ วันนี้บ้านทุ่งกระโปรงถือว่าเป็นชุมชนท่องเที่ยววิถีเกษตร และได้ขึ้นชื่อว่าเป็นชุมชนที่มีการปลูกผักกูดในพื้นที่มากที่สุดของจังหวัดนครนายก จากวิถีเกษตรนะครับ วันนี้พัฒนาสู่ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เราบอกว่าเป็นที่น่าสนใจของคนที่เข้ามานะท่องเที่ยวและก็เข้ามาสัมผัสกับวิถีของบ้านทุ่งกระโปรง ไม่ว่าจะเป็นการชิมขนมไทยอร่อยๆนะขนมไทยใหญ่ป้อม การทำข้าวเกรียบผักกูด การทำกระท้อนจี๊ดจ๊าด การทำน้ำพริกนะมดตะนอย การทำทองม้วนจากผักกูด ถึงการทำผ้าอีโคปิ้น น้ำกระเจี๊ยบและไซรัปกระเจี๊ยบ ไข่เค็มดินจอมปลวกมดตะนอย ดินปุ๋ยพร้อมปลูก และกิจกรรมเพาะชำกล้าไม้ ที่กล่าวมานั้นเป็นกิจกรรมที่มีในชุมชนท่องเที่ยวบ้านทุ่งกระโปรงที่นี่ แต่ที่ขาดไม่ได้และพลาดไม่ได้เลยสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาบ้านทุ่งกระโปรง ถ้าไม่ได้ทำสามกิจกรรมนี้ถือว่ามาไม่ถึงบ้านทุ่งกระโปรง เราไปดูกันนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง สำหรับกิจกรรมแรกเป็นกิจกรรมในการที่ทำข้าวเกรียบผักกูด โดยนักท่องเที่ยวสามารถที่จะลงไปในแปลงผักกูด ขนาดพื้นที่ใหญ่ๆได้สัมผัสได้คัดเก็บยอดผักกูดสดๆนะครับนำมาเป็นวัตถุดิบในการประกอบการทำข้าวเกรียบผักกูด ได้สัมผัสในการนวดแป้งผสมแป้งทำเป็นข้าวเกรียบผักกูด ทอดด้วยฝีมือตนเอง ชิมนะฝีมือตนเอง หลังจากนั้นเสร็จสามารถที่จะซื้อเป็นของฝากกลับไปที่บ้านได้
ในส่วนของวิธีการทำข้าวเกรียบผักกูดนั้น เริ่มจากเก็บผักกูดสดๆจากสวน นำมาล้างให้สะอาด นำมาปั่นผสมกับแป้งและเครื่องปรุง นวดให้เข้ากัน จากนั้นปั้นเป็นก้อน นำไปแช่ตู้เย็น แล้วจึงนำมาหั่นบางๆ นำไปตากแดดให้แห้ง ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อน นำข้าวเกรียบลงไปทอด จากนั้นก็ชิมได้เลย จะชิมเปล่าๆ หรือจะจิ้มกับน้ำพริกก็อร่อยอย่าบอกใคร
หลังจากที่เราเดินท่องเที่ยวในชุมชนบ้านทุ่งกระโปรงได้ชมวิถีของภาคการเกษตรกิจกรรมต่างๆแล้วรู้สึกกระหายขึ้นมานะเราพักเหนื่อยกันครับกับเมนูแนะนำการแก้กระหายดับกระหายของคนบ้านทุ่งกระโปรงเมนูนี้เรียกว่าน้ำกระเจี๊ยบและไซรัปกระเจี๊ยบนะซึ่งเราทำจากกระเจี๊ยบสดๆที่ปลูกในแปลงของพื้นที่บ้านทุ่งกระโปรงนำมาผ่านกระบวนการทำเป็นน้ำกระเจี๊ยบซึ่งสามารถนำไปเป็นเมนูเครื่องดื่มที่มีความหลากหลายแก้กระหายได้ดีนักนะครับมาลองชิมด้วยกันครับ
ในส่วนของการทำน้ำกระเจี๊ยบไซรัปนั้น เริ่มจากเก็บดอกกระเจี๊ยบแดง นำไปตากแดดให้แห้งสนิท แล้วนำมาต้มด้วยน้ำสะอาด จากนั้นนำมากรองต้มต่อโดยใช้ไฟอ่อน เติมน้ำตาลทรายแดงและเกลือเล็กน้อย เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วรอให้เย็น จึงนำมากรองอีกครั้ง แล้วบรรจุลงขวด ก็จะได้น้ำกระเจี๊ยบไซรัปแบบเข้มข้น ผสมน้ำกระเจี๊ยบไซรัปกับน้ำเย็นหรือโซดาในอัตราส่วนหนึ่งต่อสามหรือปรับตามความชอบ เติมน้ำแข็งเล็กน้อย จะได้เครื่องดื่มสดชื่นสุดๆ หรือจะใช้ราดบนน้ำแข็งใสโยเกิร์ต หรือไอศกรีมก็อร่อยไม่แพ้กัน
หลังจากพักเหนื่อยกันแล้วนะครับวันนี้เราเดินชมบรรยากาศของบ้านทุ่งกระโปรงเหลือไปเห็นอะไรครับเห็นใบไม้ดอกไม้สีสันสดใสในพื้นที่ของบ้านทุ่งกระโปรงนึกขึ้นได้ครับนักท่องเที่ยวต้องไม่พลาดกิจกรรมนี้ครับโดยให้นักท่องเที่ยวนั้นสามารถไปเก็บดอกไม้ใบไม้ที่มีอยู่ในพื้นที่ของบ้านทุ่งกระโปรงมาวางลงบนผืนผ้าเราเรียกกิจกรรมนี้ว่า Eco Print นะครับซึ่งเราจะได้ลายพิมพ์ธรรมชาติจากใบไม้ดอกไม้และถือว่าเป็นผ้าที่มีผืนเดียวในโลกเหมาะแก่การที่จะนำไปเป็นของฝากให้กับคนที่เรารักได้
ในส่วนของกรรมวิธีการทำผ้า Eco Print นั้น เริ่มจากใช้ผ้าธรรมชาติ เช่น ผ้าฝ้าย ผ้าไหม หรือผ้าลินิน แช่ผ้าในสารส้ม แล้วเลือกใบไม้ ดอกไม้ ที่มีสีธรรมชาติ เช่นใบสัก ใบสบู่เลือด ใบเพกา ดอกเฟื่องฟ้า มาเรียงบนผ้า จัดลวดลายตามที่ต้องการ ม้วนผ้า แล้วมัดให้แน่น จากนั้นนำผ้าที่ม้วนไว้ไปนึ่งในหม้อ เพื่อให้สีจากใบไม้และดอกไม้ซึมเข้าสู่เนื้อผ้า นำผ้าที่อบแล้วออกมาพักให้เย็น จากนั้นคลี่ผ้าออกและล้างเบาๆ ด้วยน้ำสะอาด ผึ่งผ้าในที่ร่มจนแห้งสนิท ก็จะได้ผ้าที่มีลวดลายธรรมชาติสวยงามไม่ซ้ำใคร
สำหรับนักท่องเที่ยวนี้มาบ้านทุ่งกระโปรงแล้วนะครับยังรู้สึกว่ายังไม่เต็มอิ่มยังไม่สนุกสนาน เพียงพอเรามีสถานที่แนะนำท่องเที่ยวที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันและระดับจังหวัดไม่ว่าจะเป็นสวนลุงภู นะซุ้มไผ่วัดจุฬาภรณ์ น้ำตกกระอาง และเขื่อนขุนด่านปราการชน นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเข้ามาท่องเที่ยวเป็นหมู่คณะเป็นทริปไม่ว่าจะเป็น one day trip หรือครอบครัวนะทางชุมชนของบ้านทุ่งกระโปรงเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
เพราะเราเชื่อว่าการเกษตรแบบพอเพียงไม่เพียงแค่ช่วยให้เราอยู่รอด แต่ยังช่วยให้เราส่งต่อความสุข ความรู้ และความมั่นคงให้กับคนรุ่นต่อไป มาร่วมสัมผัสความงดงามของวิถีชีวิตชุมชน พร้อมค้นพบแรงบันดาลใจจากความเรียบง่ายที่ยั่งยืนที่นี่ ชุมชนบ้านทุ่งกระโปรง ตำบลป่าคา อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก